ดวงปักแรกของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ คนที่เกิดวันเสาร์ปักแรกของเดือนกันยายนตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนจนถึงวันที่สิบห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ เรามาดูดวงคนที่เกิดวันเสาร์เป็นยังไงบ้างนะคะ คนที่เกิดวันเสาร์ปักแรกของเดือนกันยายนนะคะ จะเป็นยังไงบ้างเรามาดูกัน คนที่เกิดวันเสาร์วันนี้งานดีนะคะ งานดีงานเยอะนะคะ ใครที่ค้าขายหรือลงทุนอะไรนะคะ ค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะ งานค่อนข้างดีนะคะ แต่บางทีอาจจะงานหนักงานเยอะจนเกินไปนะคะ จนไม่มีเวลาพักผ่อนนะคะ ระวังสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ ระวังสุขภาพของตัวคุณเองด้วยนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ในปักแรกของเดือนกันยายนนี้นะคะ งานเยอะนะคะ งานเยอะ ใครที่ค้าขายลงทุนค้าขายอะไร มีโอกาสที่จะได้เจอสิ่งดีๆเข้ามานะคะ จะมีคนมาหานะคะ มีคนคิดถึง ใครที่รอคนรักเก่านะคะ เพื่อนเก่านะคะ จะมีคนมาหาที่บ้าน มีคนคิดถึง มีคนเดินทางมาหา จะได้เจอคนเก่าๆที่คุณเคยรู้จักมาก่อนนะคะ ช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางนะคะ ในอนาคตคุณจะได้เดินทางไปไหว้พระทำบุญสถานที่ใกล้น้ำ หรือมีแผนที่จะได้เดินทางไปไหว้พญานาคที่คำชะโนดนะคะ ในช่วงนี้ระวังในเรื่องของเอ่อ สุขภาพของตัวคุณเองนิดนึง ใครมีปัญหาโรคหัวใจนะคะ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับหัวใจความดัน ระวังนิดนึงนะคะ ระวังโรคหัวใจกำเริบนะคะ ช่วงนี้ระวังมีเรื่องให้เสียใจนะคะ กับคนที่คุณรักนะคะ ช่วงนี้หลายๆคนกำลังมองหางานใหม่ๆนะคะ มองหางานใหม่ๆนะคะ อยากได้งานใหม่นะคะ อยากเปลี่ยนงานนะคะ ในช่วงนี้คุณจะได้รับข่าว ใครที่รอข่าวดีจะมีโอกาสได้รับข่าวดีนะคะ ในตำแหน่งบ้านระวังจะมีคนในบ้าน คนในครอบครัวไม่สบายหรือเจ็บป่วย มีโอกาสได้นอนโรงพยาบาลหรือไปพบหมอนะคะ ช่วงนี้ จะบอกว่าสุขภาพของตัวคุณเองช่วงนี้คิดหนักคิดมากคิดเยอะนะคะ นอนไม่ค่อยหลับกังวลนะคะ หลับหลับตื่นตื่นนะคะ ระวังปัญหาด้านสุขภาพนิดหนึ่งนะคะ เรามาดูเรื่องของการงานนะคะ การงานช่วงนี้หลายๆคนมองหางานใหม่นะคะ อยากได้งานใหม่อยากเปลี่ยนงานนะคะ ใครที่ทำงานอยู่แล้วงานการค่อนข้างดีค่อนข้างเด่นนะคะ แต่งานหนักงานเยอะอาจจะต้องเหนื่อยนิดหนึ่งนะคะ อาจจะต้องสู้ต้องอดทนนิดหนึ่งนะคะ ในเรื่องของการงาน การเงินนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินมีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ตลอดนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ คุณมีปัญหาเรื่องเงินคุณจะผ่านไปได้นะคะ จะมีคนคอยช่วยเหลือ การติดต่อเจรจานะคะ พูดคุยนะคะ หรือถ้ามีการเรื่องมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ ระวังมีเรื่องให้เสียใจนะคะ ช่วงนี้นะคะ ระวังมีเรื่องให้เสียใจด้วยคำพูดนะคะ การพูดกับคนรักนะคะ พยายามนะคะ ระวังในเรื่องของคำพูดอารมณ์และการตัดสินใจนิดนึงในเรื่องของคนรักของคุณหลายๆคนอยู่ด้วยกันมานานนะคะ อยู่ด้วยกันมานานก็รักใคร่กันดีนะคะ แต่คำพูดบางคำ อ่ะระวังนิดนึงนะคะ หลายๆคนอาจจะมองว่าช่วงนี้แบกรับปัญหาแบกรับภาระค่อนข้างเยอะอาจจะมีเรื่องให้เสียใจเกี่ยวกับเรื่องความรักเกิดขึ้นนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ งานไปแล้วเงินไปแล้วนะคะ ความรักอ่าโชคลาภนะคะ โชคลาภในช่วงนี้นะคะ ถามว่าโชคลาภมีไหม โชคลาภมีนะคะ โชคลาภของคุณนะคะ จะได้มาจากเลขที่บ้านนะคะ เลขที่บ้าน แล้วก็เลขที่คุณไปไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาให้โชคนะคะ แล้วก็อย่าลืมเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะคะ สื่อนำโชคของคุณนะคะ คือเลขที่บ้านนะคะ แล้วก็เลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ของคุณให้โชคนะคะ แล้วก็เลขที่ไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีเหลืองสีแดงนะคะ สีเหลืองสีแดงแล้วก็สีฟ้าให้โชคนะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณนะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณนะคะหกแปด หกแปดแปดนะคะ แล้วก็หกแปดเก้านะคะ หกแปดแปดแล้วก็หกแปดเก้านะคะทำบุญเสริมดวงนะคะ เติมน้ำมันตะเกียงนะคะ เติมน้ำมันตะเกียงนะคะ แล้วก็ ทำบุญลงศพนะคะ ทำบุญลงศพนะคะ ขอให้คนวันเสาร์โชคดีในปักแรกของเดือนกันยายนนี้ค่ะ